สวัสดีท่านผู้ติดตาม ท่านผู้ชมช่อง YouTube ยุทธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองทุกผู้ทุกคน สำหรับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอพี่เสนอน้อง เกี่ยวกับปัญหาและการแก้ปัญหาการ เพาะฟักหรือการอนุบาลลูกหอยในเข่งพลาสติก ว่าเฮ็ดจั่งใดค่อยสิทำให้มันมีเปอร์เซ็นต์รอดได้หลายที่สุด นะครับสำหรับมื้อนี้ก็สิเริ่มอธิบายตั้งแต่ขั้นตอนแรกเป็นต้นไป ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ พี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับ อยู่ในถาดเพาะฟักลูกหอยของเฮานี่ หรือในจานเพาะฟักลูกหอยของเฮานี่ ที่มีลูกหอยจำนวนหนึ่งที่มันฟักออกก่อน อันนี้จำเป็นที่เฮาจะต้องนำลงไปปล่อยก่อน เป็นหยังคือนำไปปล่อยก่อนบ่ต้องท่าหมู่ที่มันยังบ่ออก เพราะว่าคันเฮาท่าหมู่ที่มันยังบ่ฟักออกกัน สิทำให้ลูกหอยที่คลอดออกมาก่อนนี่ มันตาย ก่อนที่เฮาสิเอานำมาเทลงในกระชัง เพราะว่าลูกหอยสิขาดน้ำทำให้เปลือกลูกหอยมันแห้ง เปลือกลูกหอยแห้งตาย <coughs> ทำให้ลูกหอยตายก่อนที่สินำมาเท ฉะนั้นในทางธรรมชาติแล้วนี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า หอยที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี่มันสิทยอย ฟักออกเป็นตัวแล้วสิค่อยหล่นลงในน้ำฉะนั้นวิธีการนี้ก็คือการเลียนแบบธรรมชาติ โดยการที่เราจะต้องเอาหอยที่ออกมาก่อนนี่เทลงในกระชังนี่ก่อน ทยอยเทลง มื้อนี้เทลงจักสองสามพวง หรือสองสามไข่นี่ สะก่อนมื้อต่อมาก็เทลงอีก ในเมื่อที่มันได้จำนวนหอยที่ตามที่ต้องการแล้วนี่ คันเป็นไข่น้อยจังซี้ เฮาก็ใส่ลงไปประมาณเข่งละ 3 ถึง 5 อัน 3 ถึง 5 พวง มันเป็นไข่หน่วยใหญ่ขนาดนี้ก็จะใส่ลงไปประมาณ 3 พวงต่อเข่ง ซึ่งจะทำให้แต่ละเข่งมีลูกหอยอยู่ประมาณ 500 ถึง 700 ตัว เป็นอย่างน้อย หรืออาจจะถึง 1,000 ตัวก็ได้นะครับ แล้วหลังจากที่เราปล่อยลูกหอยลงไปแล้วนี่ 3 มื้อแรก 3 มื้อแรกนี่ เฮายังบ่ให้อาหารอีหยังเลย ปล่อยให้ลูกหอยมันใช้ อาหารที่อยู่ในตัวมันซะก่อน ซึ่งในตัวหอยจะมีอาหารสำรองอยู่ ซึ่งลูกหอยที่ปล่อยลงไปน้ำใหม่ๆเนี่ย อันนี้เฮาก็ ว่างไปก่อนยังบ่ให้อาหารประมาณ 3 มื้อ ลูกหอยใช้อาหารที่อยู่ในตัวมันเรียบร้อยแล้ว มันก็สิ อยากกินอาหารเฮาค่อยให้ผัก กาดขาว หรืออาจจะเป็นบักฮุ่งสุกก็ได้ ทยอยให้ทีละหน่อย อันนี้เฮาเริ่มให้เมื่อวานนี้นะครับ ให้อาหารเมื่อวานนี้เป็นมื้อแรก หลังจากที่มันคลอดออกมาแล้ว คันเฮาให้อาหารหลายเกินไปนะครับ ปัญหาที่สองนี่ก็คือ ปัญหาพี่น้องเฮาใจฮ้อนย่านลูกหอยบ่ใหญ่ ก็เลยเอาใบผักกาดขาวได้เอาอาหารต่างๆว่าสิเป็นแหนแดงเป็นอิหยังก็ตามละ เป็นบักฮุงเป็น ผักต่างๆที่ให้มากเกินไป มันก็เฮ็ดให้ ลูกหอยเฮานี่ ตายเป็นหยังคือตายเนื่องจากว่าลูกหอยนี่ผักที่อยู่ในนี่มันเน่า เน่าแล้ว ทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นทำให้ลูกหอยขาดออกซิเจนในการ หายใจ ฉะนั้น เวลาให้ผักลูกหอยเฮาทยอยให้เทื่อละหน่อย คือจังทางฟาร์มเฮาให้อยู่เดือนนี้นี่ เอาใบผักกาดขาวเป็นตอนน้อยๆนี่ สามารถที่อยู่ได้ประมาณ1 อาทิตย์ ลูกหอยที่อยู่ในกระชังเฮานี่ได้ประมาณ7 มื้อแล้วครับยังบ่เห็นว่าตายจักตัว นะครับเห็นบ่ตัวสีแดงๆนะครับตัวแดงๆน้อยๆในกระชังนี่ กำลังนอนเล่นอยู่ลำตัวก็ยังบ่มากินเหยื่อดอกกินอาหารดอก นะครับ ที่นี่ถ้าเฮาใส่ผัก กาดหรืออาหารลงไปหลายๆแล้วมันเน่าในเข่ง เฮาสิมีวิธีแก้ปัญหาจังไดทีนี้ ที่แก้ปัญหาก็คือยกนะครับ ซึ่งในเข่งเฮาเฮ็ดเป็นหูยกไว้เรียบร้อย ยกเข่งตัวนี้ออกนะครับ ยกเป็นน้ำเน่าที่อยู่ในกระชังมันก็จะไหลออก ไหลออกจากนอกเข่ง กันเลยนะครับบ่ยังย่านมันตายเขาก็จะเห็นลูกหอยแบบนี้ครับ ลูกหอยที่อยู่ในเข่งเต็มไปหมดนะครับ เสร็จแล้วเขาค่อยนำเอาเข่งลงมาอีกเทื่อนึง ซึ่งน้ำเน่าน้ำเสียที่อยู่ในนี่ มันก็จะไหลออกไปข้างนอกแล้ว ค่อยวางเข่งตั้งลงอีกเทื่อนึง นะครับผม อันนี้คือปัญหาข้อที่สองและวิธีการแก้ไขปัญหา สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือ เปิดที่ทำให้ลูกหอยของเฮานี่รอดได้อีกก็คือ ในเมื่อ <coughs> น้ำในเข่งเนี่ย มันเน่ามันเหม็นหลายแล้วนี่ มันไหลออกมานอกเข่งมาอยู่ในกระชังบกแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการระบายน้ำ ระบายน้ำนะครับ ระบายน้ำออกนอกกระชังบกเลย ปล่อยน้ำทิ่มออกให้หมด น้ำเน่าที่อยู่ในน้ำเสียน้ำเน่าที่มันเกิดจากการกินอาหาร การขับถ่ายของลูกหอยมันก็จะไหลออกหมดแล้วเราค่อยเติมน้ำเข้ามาใหม่ ให้ได้ระดับนี้ ระดับน้ำอย่าให้มันสูงหลายนะครับซึ่งฟาร์มเฮาเฮ็ดไว้นี่ก็ ประมาณ10 เซนนะครับ10 เซน เป็นหยังคือบ่ให้น้ำมันลึกหลายปานนั้น เพราะว่าลูกหอยสิขึ้นมาหายใจลำบากทำให้ลูกหอยตายในช่วงระยะเวลา อนุบาลลูกหอย ซึ่งวิธีการแก้ปัญหาและปัญหาที่ได้นำเสนอมานี่ สิทำให้พี่น้องของเฮาประสบความสำเร็จในเรื่องของการ เพาะฟักลูกหอย ได้เป็นอย่างดี ในเมื่อเฮาฟักลูกหอยได้ดีแล้ว ก็จะทำให้ลูกหอยเฮาได้หลายโต ลูกหอยเฮาได้จำนวนมากๆ เวลาเอาไปเลี้ยงแล้ว มันก็จะเป็นตัวเงินจำนวนมาก ติดตามไปด้วย เอาละสำหรับมื้อนี้ก็ทางฟาร์มเฮาก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง ที่ให้เกียรติติดตามรับชมเป็นอย่างดีคันพี่น้องถูกอกถูกใจ ก็อย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแด่ครับผม คลิปหน้าค่อยมาพ้อ กันใหม่ สวัสดีครับผม